พิม
มีอะไรปะ
เล่น Cuphead กันไหม
ฮะอะไรไหม
เล่น Cuphead กันไหม
โอเค
เออมันจะไอ้เจ๊
เฮ้ยข้างบนกูตกใจครับ มาพี่น้องพิม พิม พิมมึงเป็นไร มึงเป็นไรพิมพิมมึงเป็นไรพิม
ครับแล้ว
เป็นไร เอาล่ะ เราต้อง ไปเคลียร์ภารกิจใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะร้านค้าปะ
นี่ว่าตรงนี้ งานค้าที่ไม่มีเหรียญอ่ะ
ใช้เหรียญเหรอ เรามีตังค์แค่บาทเดียวเอง
นี่ก็ เล่นด่านเสริมนะ
อ๋อ อันนี้ออกก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว
พิมพ์กด
หาข้อมูลแล้วว่า เป็น ไงวะ
มึงต้องกดคนออกด้วยเพียง
ไม่ออกปะ เฮ้ยพี่เป็นตัวที่คุณนี่เราตัดของการตีบอส
นั่นที่อะไรอ่ะคนอ่ะ
หน้าบอสเดี๋ยวเพิ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
บอส
อ้าวกูเข้าไปละ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้จะเข้าโบสกูลืมไม่รู้ อ้าวโดนเลยเหรอ
เฮ้ย
พี่ระวัง
กูบอกไปไอ้เจ๊ เอ็ด โอ้ยโชคดีพู พวกเราถึงตัว
เฮ้ย อ่า
เลสจุดแรกเลย นาขา ไปหาเงินเดี๋ยวมั้ง
ไม่ยอมแพ้น้อง พี่เชื่อว่าเราทำได้
โอ้ย โอ้ยมึงสองมึงสอง เออมึงสองไอ้เจ๊
เอ้าพิม
โอ้ย ตัวทีแม่งโดนเลยไอ้เจ๊
แพรรี่ได้
มันแพรรี่ได้
หนอนไปได้หนอนไปได้
มันตัวมันถือคายกันมันทุกคนแบบผมแบบฝั่งนี้
ตรงกลางพี่ระวังตรงกลาง
ก็รู้เห็นไหม ฝั่งเนี่ยง่ายกว่า เออมันจะไอ้เจ๊
พี่แพรรี่ไม่ได้ตรงนู้นอ่ะ เอา
ได้ไปแม่ ให้แบบสุดท้าย เฮ้ยยิงบน แบบอยู่กลางมันก็ยิงบน
ไป
เดี๋ยวเขาดูนะเนี่ย
เกม
นี่ก็เหรียญตอนนี้ไม่มีความ นี่ไงให้อยู่ อัปเกรด
เออ
แค่มาซื้อของ
เสียงมึงเบามากเพียงตอนนั้นเบาแบบไม่รู้เรื่องเลย
แบ่งหนังกัน
อันนั้นเงินมาเหรอ เสียงมึงหายไปเลยพี่ตอนนี้
มีคน ระเบิดนี่เป็นการช่วยไหมอันนี้เราดูทาง แกจะปลอดภัยขึ้น แกจะไม่ได้ damage อันนี้ ก็ยิงตรงโค้งมั้งหรือก็ยิงตรงโค้งก็ได้ damage ที่ดี ซื้อนี่กันละ หาให้กูละ
ช็อตกัน
ใช่ มันก็ออกนะ ตอนมันต้องมีใส่ของเลย ยังไม่ได้
พอละไม่มีอะไรให้เลือกแล้ว
ยังใส่ของไงวะ
ใส่แล้วเปล่า
ยังต้องมีใส่ของก่อนนะ ไม่งั้น
นี่ไง
ถึงด้วย อะไรเนี่ยอ๋อ กดนี่ไง ไม่ใช่
เออสลับกันไอ้เหี้ยมา
โอเค
เมื่อกี้กูใส่ของแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคไป
โอเคใช่ เอาสีแดงก่อนนะ
ทำ quest ได้ก่อนนะ
ลองดูก่อนมันจะง่ายอ๋อเป็นเหรียญ ถ้าเอาเหรียญไม่แลกของเพิ่มได้
มึงใจเย็นไอ้สัตว์
โอเค เป็น
เพี
ของไงวะ
ยม
อะไร
กูว่านะ ตายแน่พวกเราไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงกดของกูที่เปลี่ยนของนี้ อ๋อ โอเคกูรู้ใช้ของ
โอ้กูเหมือนของกูอยู่สักไกลเลย
โอเค ไอ้เหี้ย
เกือบแล้ว
บุ้ง โอ้ยเหี้ย น่าน่าน่า ดูมองตัวเองว่ากูอยู่ไหน้
โอ ย
อยากทำบุญไอ้เหี้ย
เก็บเหรียญมาได้หนึ่งเหรียญละ
จะทำยังไง
กูจะรวย เออ
เหรียญได้เหรียญหนึ่ง อันนี้ตอน3เหรียญที่เราได้มาต่างๆนี่ไปซื้อพวกไอ้ที่แดดนะ
อุ้ยระเบิดเมื่อกี้ ไปเฮียเราเลยเหี้ยเกือบโดนแล้วเหี้ย
เนี่ยครับ
ว่ามา
นี่ใครใช่ไหมถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไม่น่าใช่ที่ข้าง โอ้ยตกใจกูเหี้ย
โอ้ กูเกือบตาย
กูก็เดินไปก่อนได้ ไหนต้องแชร์ไปเลย ไอ้ยี่
ไอ้เหี้ยกูตายแน่พิมกูตายแน่เว้ยไอ้เหี้ย แพนิคโอ้โหโอ้โหเฮ้ยตรงนี้ทำได้พิม ตรงนี้ทำได้สีชมพู
นี่ตายยาก
เออยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ตายหรอกไม่มีทางตายเลย ไอ้ยี่ขโมยขโมย
มาไอ้สัตว์ แล้วคิวตัวเองไงอ่ะอ่ะพี่ระวัง
ต้นไม้เหี้ย ไอ้เหี้ยต้นไม้ต้นไม้ โอ้ยตายไป ไอ้เหี้ยนี่มันตายอยู่แล้ว กูเอาหนึ่งเอาคนกูไม่ครับมันครับไม่ไปไม่ได้ผีครับ
มาแล้ว เฮ้ยข้างบนกูตกใจข้างบนกูไปแล้วพิมพ์ฝากด้วยที่เหลือ กู panic พิมพ์มึงต้องเหยียบเมื่อกี้แล้วก็โดดขึ้นไปพิมพ์
ขึ้นมาไง ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไปครับ โอ้ยค่ะ
โอ้ยว่ะพิมพ์แบกไอ้เหี้ย
โอเค กระสุน ต้องมีกระสุนหมอบการใช้หน่อย
กูกระสุนอันนี้ที่สามกับอันที่สองไอ้ที่เรามีซื้อใหม่อ่ะเพื่อเทพเว้ยเทพกว่าไอ้อันแรก เดี๋ยวกูเก็บเหรียญให้ละกันอันนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย แพรรี่เหรอ
มันไหนได้นี่มันได้ไปทันอะไรเหี้ย
โอ้ย กูเก็บจากแพรรี่เพราะการแพรรี่บ่อยทำให้ตายได้นะ ดู เหี้ยเล็กเล็ก เหี้ยกูเห็นกูไม่ยากขนาดนี้ ไอ้เหี้ยขนาด
พิมพ์
โว้
เอากูจะ
ไอ้เหี้ย
parry ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วพิมพ์ parry
ใจแล้ว ไอ้เหี้ยข้างหน้ากันอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวต้องผ่านพิมพ์เดี๋ยวเราต้องผ่านพิมพ์
เป็นกูเอาอีกกันไอ้เหี้ยกูจบให้กู
ตายแล้วพิมพ์มันตายแล้วมันตายแล้ว เออข้างบน
ไอ้กู แพรรี่ต้องแพรรี่บ้างเนี่ย หลบซ้าย
เอ้ากูต้องจากข้างบนว่ะข้างล่างไม่ได้อะพี่จะตายแล้วพิมพ์คนละหนึ่งหัวใจ
ได้ไป
อันนี้กูรู้ไอ้เหี้ย
เห็นตรงโค้งอยู่นะ
มาเลย
อุ้ยอุ้ยโอเคตายแล้ว
พิมพ์
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบโดนมันยิงไม่ตายมีตัวเนี้ย
อยู่ไม่ตายอยู่ไม่ตาย
ตายยากไอ้เหี้ย ไปละโอเคได้สวยไปมาพิมพ์
โอ้ย โอ้ย
ไปเถอะกูขอร้องพิมพ์
โอ้ย โอ้ย
ไม่ตายมึงอะกูอยู่
ไอ้กูคนกูใครกันแน่
ไปไม่ได้อะทำไงอะ
เดี๋ยว
พิมพ์ใครเรียกกูเออครับไอ้เหี้ยกูเหี้ย
ไอ้เหี้ยแพรรี่
เทคนิคนั่นมันอะไรกัน
เทคนิค
เทคนิค
ทิ้งพี่
นั่นมันอะไรกันไปพิมพ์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 
ไม่ได้ตอบได้
เอาบอลพิมพ์แล้วไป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 
กูยิงบอลไม่ได้กูยากกันไปไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงมาแล้วนะ ขอบคุณมากครับที่ผ่านตรงนี้ได้
โอ้
ยังไงกำลังขึ้นเขาจะมาไอ้เฮ้ยเกือบ
มาพี่น้องต้องไม่ตาย
มันคิว
เหยียดแม่มันเหลือนิดเดียว รอบนี้ต้องชนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครนี่ไปไหน
ไม่ต้องใครนี่ไม่ได้ไม่ต้องไอ้เหี้ย
โอเคแล้ว จะใช้บูมแมลงการช่วยตี
เออสวย ระวังพี่ตัวเผ็ด
อย่างกบ นี่
เออหัววิ่งลงหัว
โอ้ทำหัวเหี้ยตอนนี้ แต่นี่ยากไม่ได้เป็นนี้
โอ้กูลืมดูหรอกไหม
โอ้
กูมึนตากับสีไอ้บูมแมลงมึงอะ
ไอ้ตัวสีก็ได้เหี้ย
เย็บ
โอ้ยเหี้ย
เกิดกันไปอีกรอบแล้วเปล่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตะเกียบจะโอ้ย ไอ้เหี้ย ว่าตัดสีไปเลย เดี๋ยวธรรมดาเนี่ย ไอ้เหี้ยตะเกียบเนี่ย เออ
ตอนนี้ต้องกระโดดแดด
อะไรวะ เดี๋ยวได้เดี๋ยวต้องให้ดูกันยังไม่กระโดดได้อยู่เหี้ยกูจะคิวทีเหี้ย โอ้ยเหี้ย
เอ้าอุ้ยกูลืมดู
ไอ้
พี่กูไม่แดด
อยู่ธรรมดาเนี่ย อะไรกาวางก่อนกาวางก่อน
เฮ้ย
วางก่อนกิน เอออ๋อ
ไประวัง ข้างบน
กูยิงบนไม่ได้กูก็จะยิงบน กูแดก
โอ้
กูโดนบาลีที่มันผม
โอ้ย กูจะแพ้ลี่
กูจะพวกไอ้เหี้ย
ตายพี่อย่างนี้ตายไม้หลอกนี่อีกแล้ว
อ่ะ มึงจะชนแน่ๆ
ไปไปเองไว้ลืม
ไอ้กูตายแดกข้าวกู
พี่ไม่มา
ไอ้เหี้ย
ไม่มา
เกือบบายพี่กู
ไปเลยพี่ไม่ต้องมายิงแม่งแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย ไอ้ยิงอะไรไม่หัวกู
อ่า bye bye พิม
ตายพี่กู
ฝากด้วยพิม
กูชอบโลกใบนี้ ช่วยโลกใบนี้ไว้ ช่วยโลกใบนี้ไว้ ไอ้เหี้ย ข้าวก่อนกูหยิบข้าว
แตก
กูบัง
เอะ
ไม่ได้ด้วย
เลยให้มึงเลือกอ่ะ
This match will get red hot. Here goes.
โอ้ กู
ไอ้เหี้ย
พิมกูลืมวิธีเปลี่ยน กูลืมไม่ได้เปลี่ยนกระสุนพิม อ่ะ
เหี้ยเลย
อ้าว double kill ตายคู่
A brawl is surely brewing. It's on.
แป๊บนึงกูจำปุ่มกระโดดตัวเองไม่ได้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้กดนาน
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปไปไป เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยไปดู กูตายอย่างนี้ไอ้เหี้ยอัดมุม ปากก็เหลือต่อด้วยเพียง แค่เราต้องมาตัวสามไม่ใช่เหรอ
ไม่มันง่าย มันบอก เนี่ย
ไอ้เหี้ยโหโคตรแรงเลยสัตว์เนี่ย
เพิ่มหมดเลยเพิ่มหมด ไม่ได้
สวยพิมพ์แบก สวยพิมพ์
เอาเยี่ยม เอามันแค่นี้เยี่ยมมันแค่นี้ก็บุญแล้ว
ไม่ดีตรงไหนวะ ได้ซีว่ะไอ้เหี้ย เจ็ดแม่ซี
Good day for a swell battle. Now go!
เอ้ากูไม่ได้มอง ไอ้เหี้ยแล้วกูลงมาโดนพอดีด้วย ทำอะไรอ่ะ อะ กูไม่น่าแพรรี่เลยเมื่อกี้ เกม คนละฝั่งเกม เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนแม่งเป่า อย่าโดดนะพี่ตัวเป่าอ่ะ เชี่ยแล้วพิม
Here's a real high-class
ว่า
ตอนเป่าถ้าโดดแล้วมึงบินเข้าหากบอีกตัวเลยเว้ย พี่ต้องกดยอดทีถ้าเกิดเข้าบนมา ทำไรอ่ะ จริง ไอ้เหี้ยกูไม่ดอง ทีม กูไม่ได้ตรงนั้นละพี่เป็นมุกอยู่กับบ้านอ่ะ
ครับตายแบกว่ะ
ไม่แค่นี้เองเหรอ
เล่นเล่นเกม
<laughs>
แต่คือ ลืม
ไอ้เหี้ยแต่ซีไอ้สัส
นี่ก็ดีนะกูอยากได้ตังค์
อ่ะเพียมกูว่าเอาตรงนี้ต่อแล้วเว้ย กูว่าเราอยู่ฉากนี้อีกนานแน่เลย
ไม่จับ อะไร ไม่จับก็เผื่อนั้น ไม่จับเดี๋ยวต้องวิ่งเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้มองทั้งคู่เลย
ตอนนี้ ทำตาได้
ตายอย่างนี้ตายกูบอกเลย
ใช่
ตายกูไปแล้วคนนึง โลภอยากได้แพรรี่ไอ้เหี้ยกู ตายบ๊ายบายพิมแบกกูหน่อยพิมกูไม่ไหวแล้วเว้ย กูสมองไหลแล้วเว้ยพิม ตายกูอีกนะ ไอ้เหี้ย มึงนะคลาสสิกปะ
ไม่ได้ดูช่วยต่างๆดีมากที่ยากเย็น
ระวัง ข้างบน
โอ้ ไม่ใช่ โอ้กระโดดกระโดด
อ้าวกูจะแพ้รี่นี่ ระวัง กูเอามาเพื่อเหี้ยอะไรกูเนี่ย เทพ
Here goes.
ข่วย
ไม่ใช่คนเดียวแค่
ข้างหลัง ข้างหน้า โอเคข้างบน ข้างบนไม่ช่วยกูยิงเลยสัตว์ โอ้โอ้ตายอย่างงี้กูตายยังไงกูก็ตายเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยกูตาย ตาย ตายแน่มึงไอ้เหี้ย โลกแต่ก็เหรียญกันทั้งคู่ด้วยไอ้เหี้ย อ่ะสวยไอ้สัตว์มึงดีดแต่กูได้อ้าวพิมพ์ ไม่ตายมึงรอบนี้ไม่ตายเอานึกกูช่วยมึงให้ได้เว้ย
อีกเตอร์
กดนิ้วไอ้สัตว์
ไอ้ยี่
อ่ะพิมพ์บ๊ายบาย เห็นนี่กูแล้วก็แดดเออรอดีอะ
ไอ้ยักษ์เด็กไม่เกี่ยวยักษ์
หลุมนรกไอ้เหี้ย
เอ้
ไปเถอะ
ย ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ข้างบน อ่ะพิมพ์ระวังตรงนั้น
ได้แล้วได้แล้วไปติดกันเลย
ยังรอหน่อยพิมพ์รอกันเออแล้วก็โดด โดด
พูดไป
โดดโดด
พูดไป
โดดเออนั่นแหละยิงไว้พิมพ์เออแล้วก็โดดเออ รอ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 
โอ้ยยังไงกัน
อ้าว พิมพ์ไปเลยพิมพ์พิมพ์รอดไป
ว่ามึงรีบไปมึง รีบไปเถียงพี่สิ
เออ
ไปเยอะ
กูได้บีแล้ว อ๋อ พิมพ์ตอนแรกเก็บหนึ่งแล้วพิมพ์ เฮียอะไรวะเนี่ย ไปพี่ว่า ไป